สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางและให้ กำลังใจกับแอดจอยด้วยจ้าคลิปนี้เป็นแนวทางนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันที่ 11 เดือน 5มาพบกับแนวทางของแอดจอยจ้าสำหรับผลของวันที่ 10จ้ากับนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของเฮาเนาะจ้ารอบเช้าเด่นวิ่งรูดอยู่ที่ 4 กับ 7สำหรับรอบเช้ากับรอบบ่ายมื้อนี้แอดจอยติดเบิ้ลแนวทางของแอดจอยติดเบิ้ลเนาะ ผลของรอบเช้า บนนี่โอ้โหมาตอง3เลยเนาะจ้ะติดเบิ้ลอยู่ 77แนวทางไปทางเลขเบิ้ลแต่ว่าเบิ้ลมา33เนาะแอดจอยกันไว้หาย77สำหรับบนนี่รุดไปเนาะจะล่างออก49 49จับคู่42 46 48 45มา49 45 47เนาะจะมา49พลาดไปอย่างละแต้มเนาะจะเด่น4วิ่งรูด4ของเฮามาเนาะจะสำหรับสายวิ่งสายรูดของเฮาบ่พลาดตรงๆ49โอ้โหมาตัวเดิมเนาะตัวเดิมของวันที่9เนาะจะถ้าจำบ่ผิด9449สำหรับรอบบ่ายรุดไปเนาะจ้ะ รอบเช้านี่ มี46เนาะถ้าพี่น้อง FC นำไปเป็นแนวทางกับผัวจาก46มาเป็น49ก็ถือว่า ตรงๆกันเลยเนาะจ้ะส่วนรอบบ่ายนี่ ออก64 64ให้รอบเช้ามาออกในรอบบ่ายได้อีกเนาะจ้ะสำหรับคู่เด่นของเฮาก็สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและก็รอบบ่ายสำหรับผลสรุปนิเคอิของวันที่10เนาะจากสายรูดสายวิ่งของเฮาได้รอบเช้าเนาะจ้ะสำหรับรอบบ่ายของเฮาอาจสิ พลาดไปเนาะจ้ะเดี๋ยวมาตามต่อรุ่นต่อกับนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่11เนาะจ้ะ อันนี้ด้วยเป็นแนวทางแต่แนวทางมีข่าวมีรุดเนาะแนวทางตัวเลขมีข่าวมีรุดผิดพลาดประการใดอันนี้แอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้ะ ถ้ามักถ้าชอบถ้าถูกใจคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบบ่ถูกใจปล่อยผ่านได้เนาะจ้า สำหรับ นิเคอิรอบเช้าวัน ที่11รอบเช้าเด่นวิ่งรูดอยู่ที่1กับ4 4 1จ้ะ เด่น4วิ่งรูด4มี 4 1 4 2 4 8 4 3 40 เด่น 4 วิ่งรูด 4 เมื่อวานนี้วันที่ 10 นี่ออกรอบเช้าออก 49 รอบบ่ายออกไป 46 เมื่อใน 49 46 แอดจอยบ่ได้จับให้ถ้ามักถ้าชอบกะลองพิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะสำหรับสายจอของเราโอ้โหเพราะว่าแอดจอยก็เป็นคนที่แบบว่าบ่ค่อยชอบจอเลขตัวเดิมๆที่ออกไปแล้วถ้าตัวใดออกไปแล้วก็มักมองข้ามการจับคู่แอดจอยก็จับคู่ให้เด่นละ5คู่เนาะจ้ะถ้าจับหลายเกินนี่ก็บ่ได้เนาะอาจสิหลายเกินไปเนาะจ้ะเด่น1วิ่งรูด1มี 1 2 1 3 1 0 1 6 1 1 9สำหรับเมื่อวานรอบบ่ายออก18เนาะจ้ะมื้อนี้18บ่ได้จับให้สำหรับรอบบ่ายเด่นวิ่งรูดอยู่ที่5กับ8เด่น5วิ่งรูด5มี53 52 59โอ้โห59เนาะจ้ะ51 56 53 52 59 51 56เด่น8วิ่งรูด8มี82 83 86 85 84เมื่อวานเนี่ยออก81 18รอบบ่ายสำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้ามักตัวใดชอบตัวใดนำไปเป็นแนวทางก็อย่าลืมกลับด้วยเนาะจ้า รอบบ่ายแอดจอยเน้นอยู่ที่83กับ82 53 59 10 16 40กับ 40กับ42จ้าตามต่อรุ่นต่อนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่11เนาะจ้าแนวทางของเฮาสิปังหรือบ่ปังอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งเนาะจ้าสิมาตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งเนาะจ้ารอลุ้นไปด้วยกันจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าคำแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าฝากกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า